โอ้โห ตีเบาขนาดนี้ กี่วันกี่ปีกี่เดือนกว่าจะตายครับเนี่ย มาเติมเงินกับเจ๊น้ำพัฒนาตัวละครกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเซนีราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แล้วก็คาฟ้าพาสด้วยนะ แพ็คพิเศษก็มีนะครับ ตาม event ต่างๆนะครับ สนใจแล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Ragnarok M Classic นะครับผมก็จะมีดันกิจกรรมนะครับมาใหม่เนาะเป็น Rainbow Parade Guardian Battle นั่นเองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ให้เราลงดันจะคล้ายๆกับดันเค้กนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ลงยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามันมีแบบ Novice กับ Endless นะครับ แนะนำให้ลง Novice ก่อนนะครับ ก็กด Match Making ได้เลยนะครับ แล้วก็หาเพื่อนไปกันหลายๆคนมันจะได้จบไวๆนะครับ ไปคนเดียวบางทีอาจจะใช้เวลานาน แล้วก็อาจจะไม่ผ่านเสียเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำว่าไปหาตี้นะครับ หรือลงกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ มันจะได้จบไวนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปลง Endless นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ Novice นะครับ หรือว่าแบบง่ายนะครับ การลงก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ มันก็จะมีมอนออกมานะครับ เราก็ต้องป้องกันนะครับ ก็คือเคลียร์มอนนั่นแหละนะครับเนี่ยเพื่อให้รถเนี่ยนะครับ มันวิ่งเข้าเส้นชัยนะก็คือเราจะต้องปกป้องรถพวกนี้นะครับ ให้ได้นะฮะภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็ 6 คันเนาะซึ่งไม่มีอะไรเลยมายากตรง Dark Lord นิดหนึ่งนะครับ แต่ Dark Lord ก็ไม่ได้มี damage มากอะไรนะครับ ผมว่าน่าจะเคลียร์กันได้นะครับ พอครบ 6 คันปุ๊บนะครับ มันก็จะจบดันแล้วเราก็จะได้เหรียญนะครับ rainbow เนาะเหรียญสีรุ้งอันนี้นะครับจำนวน 5 เหรียญนะครับ กด claim reward กันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบง่ายเนาะเสร็จแล้วมันจะปลดล็อกระดับแบบ brave หรือว่าแบบยากนะครับ โอเคนะครับ แบบยากเนี่ยก็แนะนำว่าต้องลงเป็นปาร์ตี้นะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันจะโหดมากนะครับ มอนเยอะนะครับ แล้วก็มีบอสมีอะไรแบบหลาย wave เลยนะครับ ก็พยายามเน้น damage นะครับ เคลียร์ให้ทันนะ แล้วก็ปกป้องรถเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ มีบอสไนนะครับ มีแบบว่าหลายอย่างเลยนะครับ เราก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะซึ่งมอนมันจะเยอะมากนะครับ มันจะกระจุกกระจุกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามแบบเคลียร์มอนให้ไวนะครับ แล้วก็ป้องกันเนาะพวกรถต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะลงได้เรื่อยๆนะครับ คุณจะลงกี่รอบก็ได้ต่อวันนะครับ แต่ว่ามันจะมีการจำกัดรางวัลที่ 200 เหรียญสายรุ้งต่อวันนะครับ ถ้าใครได้ 200 แล้วก็วันนั้นก็ไม่ต้องลงแล้วก็ได้ หรืออาจจะแบบไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีมอนนะครับ มีวัว มีอะไรต่างๆออกมามากมายเลยนะครับ จนสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะหมดแล้วนะครับไอตัว Mutant Dragon เนี่ย skill ค่อนข้างน่าจะรำคาญนะครับ แนะนำว่าให้เก็บไอตัว Mutant Dragon ก่อนนะครับ โอ้นี่วัวพุ่งทีเดียวแตกเลยนะครับพอเราเคลียร์มอนเคลียร์อะไรเสร็จนะครับผม ก็จะจบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่จนจบได้นะครับ ก็คือ 21 คันเนาะพอ max เสร็จ 21 คันปั๊บมันจะได้เหรียญ 85 เหรียญนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสต่อให้คุณตายหรือว่า reset เนี่ยคุณก็ยังได้เหรียญอยู่นะครับ ก็เน้นหลาย ๆ รอบเอา เน้นความขยันนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญให้ครบวันละ 200 นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูของรางวัลบ้างนะครับ น่าสนใจมากก็คือว่ามีหมวก Morning Melody อันนี้นะครับ ได้ damage แล้วก็ M damage ถึง 8%เลย All Stat บวก2นะครับ ฝากได้เลือด 90 นะ ผมว่าอย่างน้อยๆกิจกรรมนี้ควรจะทำให้ได้ 300 เหรียญแล้วก็แลกหมวกอันนี้ก็ถือว่า Mission Complete แหละนะครับ อย่างอื่นเนี่ยเราก็มาหาจากกิจกรรมอื่นได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้มันเป็น Limited Edition นะ แนะนำว่าควรจะทำให้ได้ 300 แล้วมาแลกนะครับ โอเค อันนี้กิจกรรมก็อยู่ประมาณนี้ นอกจากอื่นก็จะมีพวกโมลาโก coin นะครับ เหรียญแมวสีทองเนาะ แต่ว่ามันจะแลกได้จำกัดเนี่ยอันนี้แลกได้ 30 นะครับ Playing Card ได้ 20 นะครับ แล้วก็ Modabi Optional อันนี้ได้ 15 นะครับ Choice of Legendary นะครับ อันนี้ก็แลกได้ 4 อัน อันนี้แลกได้ 30 อันนะครับ Memory of Afterglow แล้วก็ Eden Coin อันนี้แลกได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ว่า 10 เหรียญสายลุงได้ 50 Eden Coin นะครับ นี่ก็อย่าลืมมาลงกันเองกิจกรรมก็จะหมดเนาะภายใน 7 วันนะก็ถ้านับจากวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณวันที่ 17 นะฮะก็จะเป็นวันสุดท้ายอย่าลืมแลกเหรียญกันด้วยนะครับผมโอเคต่อมาก็จะมีตัว Peak Throne นะครับ ชุดต้องบอกเลยว่าเท่มากนะครับผม แล้วก็มีปีกมีอะไรต่างๆนะเอาที่ชุดก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ชุดนี้แบบว่าเหมือนจอหงวนนะครับ ออกหนังจีนนิดนึงนะครับผมแล้วก็มันจะเข้าเซตกับตัวปีกแบบนี้เลยนะฮะทั้งดำทั้งแดงนะครับเป็นทั้งปีศาจแล้วก็เทวดาในอันเดียวกันครับแล้วก็มีหมวกอะไรต่างๆนะแล้วก็มันจะได้ voucher มาเพื่อนๆก็เอา voucher เนี่ยมาแลกได้อันหนึ่งฟรีๆเลยที่เหลือก็แนะนำว่าซื้อฝากสมุดเอานะครับพวกนี้ไม่แพงอันละล้านแต่ว่าก็ถูกกว่าไปทำหมวกหลังๆนะครับอันนี้แนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมซื้อแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครใช้ voucher แลกแล้วก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะเปลืองเงินนะฮะ อันนี้ก็ได้พวกฝากสมุดอะไรพวกนี้นะครับ นี่พวกนี้ก็ฝากเลยนะครับได้ MADK ได้อะไรต่างๆนะครับ วันนี้มันเป็น limited นะกิจกรรมนะครับก็แนะนำว่า ควรจะต้องซื้อเก็บไว้อะนะครับเพราะว่า หมดแล้วหมดเลยนะครับเอามาดันสมุดอะไรต่างๆได้นะ โอเคครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้บางคนก็ถ้าเกิดว่ากด บางทีแบบ กด matchmaking แล้วมันช้าใช่ไหมเพื่อนๆกดที่ ปาร์ตี้เนาะแล้วเพื่อนๆก็กดที่ weekly นะครับ แล้วมันจะมี rainbow ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูได้ว่าเนี่ยมันจะมีคนที่แบบ เขาประกาศหาตี้ลงอยู่แต่ว่าให้เปิดของอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็เปิดของแล้วก็ไปลุยกับเขาได้เลยนะครับแต่เขาก็อาจจะดูของนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้ามีเพื่อนในกิลด์อะไรก็พยายามรวมทีมกันมาลงนะครับมันจะได้ไวนะผมว่าลงสัก ประมาณ 2-3 รอบเนี่ยก็ครบแหละ200 เหรียญต่อวันนะครับโอเค คลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับอัปเดตกิจกรรมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ